วันนี้เราขอเสนอเมนูแพนเค้กใบเตย นำไข่ไก่และนมสดมาตีให้เข้ากัน แล้วเทแป้งสำเร็จรูปสำหรับทำแพนเค้กรสใบเตยตราโกกิ ลงในภาชนะที่ผสมนมและไข่ไก่ ผสมให้เข้ากันจนเนียนแล้วพักไว้ 10 นาที ทาน้ำมันหรือเนยจืดลงบนกระทะแค่พอเคลือบผิวของกระทะ รอให้ร้อนดี แล้วหยอดแป้งแพนเค้กลงไป รอจนมีฟองอากาศกระจายทั้งแผ่น ขอบเริ่มแห้งแล้วจึงกลับด้าน รอจนอีกด้านสุกแล้วนำขึ้น สามารถรับประทานคู่กับน้ำผึ้งหรือช็อกโกแลตตามความชอบ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทาน กับเมนูแพนเค้กใบเตย